สวัสดีครับ พบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับ ในเกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับ part นี้ก็ จะมา เปิด สายเติมนะครับ part สายเติมครับ เพิ่งเติมมาเมื่อกี้หมักๆนะครับ เติมมาตะกี้นี่เอง ได้ ว่าเราจะได้อะไรครับ ได้ตั๋วมาครับ ตั๋วเอาไปเปิด แสนหมื่นเดือนหน้าครับ แล้วก็เพชร30เพชร แล้วก็ อุปกรณ์สามารถเลือกได้ เลือกเป็นรองเท้าเลยละกัน 5 ชิ้น แล้วก็10เพชรเลือก นี่ก็เลือกเลย ก็เลือกเลย ก็ เวลอะไรเวล6ก็ได้เงิน ไอ้นี่ก็เวล100ไอ้เวล7ก็ได้ขนนก เวล8ได้ อีก อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมยังไม่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะได้นะ ก็รับขนนก เลเวล9เลเวล10ก็กบแดง2ตัว แล้วก็แพ้ม้วนไว้ในแรกในคิวเรนแล้วก็700,000ก็12ก็อันนั้น แล้วก็อันนี้ก็ จะ เลเวล13เนี่ยก็จะเก็บเอาไว้ก่อน ส่วนเลเวล14ก็ได้เพชรมาอีก แล้วกล่องนี้ก็ ให้เลือกอุปกรณ์ ผมชอบใช้ รองเท้ารุ่นแรกนะครับ ผมชอบใช้รองเท้ารุ่นแรกครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ ผมจำเป็นต้องใช้ ที่จริงนี่รองเท้ารุ่นแรกนี่ผมต้อง ใช้แน่นอนครับ แล้วก็ขนนก แล้วก็รับ กบดำอีก แล้วก็ เขี้ยว ไอ ตัวละครสเตจุจิไว้ หาดูนะครับ เก็บเอาไว้ก่อน ส่วนนี้ก็ เช่นเคยนะครับ ไอกระเป๋าก็อาจจะเอา3อัน แล้วก็นี่2อัน มันก็น่าจะได้อย่างละ 5แล้วนะครับ เมื่อกี้ รองเท้า อย่างละ5ละ เพชรไป แล้วก็ไอ เลือกศักยภาพ แน่นอนครับผมจะเอาเป็นโจมตีนะครับ โจมตี แล้วก็รีศักยภาพ แล้วก็นี้ แล้วก็ ก็50เพชร แล้วก็กบม่วน1ตัว แล้วก็สกินป้อมนะ ตามนี้ครับที่เหลือก็ จะคิดดูก่อนว่าจะเลือกอะไรดีนะครับ ถามว่าคุ้มไหม มันก็ คุ้มครับมันคุ้มอยู่ แต่ว่ามันต้องเสียเงินนะ เพราะ ID นี้เป็น ID หลักผมก็เสียเงินอยู่แล้ว ปกติเรื่องปกตินะ ดูกดดามนี่เรามีกี่ตัวแล้ว1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7ตัวนะครับ7ตัว ม่วงก็2ตัว แดงก็น่าจะหลายตัวอยู่ ก็ตามนี้นะครับไอตัวไอเมื่อกี้ ไอฮับ ไม่ใช่อัพศักยภาพผมจะไปอัพให้กับ แสงนะครับ ซันต้าครับซันบราวซันต้าเอนเจนครับ นี่นะครับ ซันต้าเอนเจน โอเคครับ มันจะได้ตีแรงๆครับผมอยากให้มันตีแรงๆ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ มาเปิดในส่วนของ พาส นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ